2.4 Sigma 4 นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับตัวรถเป็นปี 2018 ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคันนี้เป็น 2.4 Sigma 4 นะครับ ปี 18 นะครับ ราคา 1,079,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 105,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็น All New Fortuner นะครับ เป็นสีขาวนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ไมล์ 105,000 นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็น All New Fortuner 2.4 Sigma 4 นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับ หรือสนใจนะครับ รถครอบครัวก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สีสวยมากนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดภายในนะครับ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปชมกันครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ
สวัสดีคลิปเต็ม
วันนี้มี All New TOYOTA FORTUNER เข้ามาใหม่นะครับต้องขออภัย FC ด้วย <laughs> ไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะ 2 วันนะครับพอดีหยุดนะ แล้วก็เลยพอดีคือมันมี 2 ช่องนะครับ ผมก็ถ่ายไม่ทันนะบางทีก็เลยต้องลงรถกระบะอีกช่องหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รถมือ2คัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับ กับสวัสดีครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ทั้ง2 channel นะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวมาชมคันนี้นะครับ จากไฮไลท์เบื้องต้นชมไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้อย่างเด็ดนะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นปี 2018 ดิสเบรก4ล้อนะครับ เป็น 2.4 Sigma 4 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่องยนต์ 2004 นะครับ เลขไมล์ 105,000 กิโลนะครับ เลขไมล์ 105,000 กิโลกับราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้ Fortuner สีขาวมุกนะครับ ตัวท็อปปี 2018 ไปใช้งานเลยนะครับ คันนี้กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเลยนะครับ รถเดิมๆ สวยๆไร้ริ้วรอยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมซอกมุมไหนนะโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ คันนี้น่าสนใจนะครับ รถปี 18 ไมล์ 105,000 ราคา 179,000 บาทนะครับ รถสวยมากนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี LED แบบ bi-beam ให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะ ไม่ใช่คือเครื่องไม่ใหญ่แบบ 2.8 นะครับ ก็ดูเป็นคันนี้นะ ราคาก็ประหยัดกว่ากันนะ ถ้าเป็น 2.8 ราคาก็น่าจะมีเกือบล้านล้านล้านหนึ่งล้านสองประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้เป็น 2.4 Sigma 4 นะครับ ราคามันก็เลย drop ลงมา เหลือ 179,000 บาทนะครับ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 141599 นู่นนะ เพราะว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ และได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ ล้อแม็กไม่มีบุบไม่มีเบียดเลยนะ รัดด้วยยาง Dunlop นะครับคันนี้นะครับ ชุดช่วงล่างต้องบอกว่าเดิมเดิมเดิมสนิทนะ ยางนี่ดอกอย่างท่วมเลยนะ ใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ยาง Dunlop นะครับ นิ่มๆเบาๆนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ โช้คอัพนะครับ แล้วก็ตัวถังด้านในนะครับ เดิมๆเลยคันนี้นะครับ แล้วก็สีนะ สีสวยๆเลย ดูสีนะครับ เป็นขาวมุกที่ต้องบอกว่าเนียนมากนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้นะครับ กุญแจก็เป็นระบบ smart keyless นะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ รอบคันเลยกับบันไดก็ไม่มีบุบนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้รถสวยนะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ 179,000 บาทนะครับ กับ All New Fortuner ปี 2018 นะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับยางดันลอบดอกเหลือเป็นนิ้วเลยนะครับใช้ได้ยาวนะครับชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิท นะครับดูเลยนะจุดสังเกตหลักๆนะว่ารถเดิมรถสวยเป็นยังไงนะครับดูได้เลย นะครับสวยๆ นะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับและสนใจนะครับอยากซื้อรถมือสองกับผมนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 062-6407776 นะครับเดี๋ยวผมประสานงานนะครับจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเลย นะครับเพราะว่าช่วงนี้ขายออนไลน์กันเยอะนะครับก็หมายถึงว่าสามารถขายรถทางออนไลน์นะดูคลิป YouTube ทำอะไรเสร็จอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็โทรเข้ามานะครับ แล้วก็อยากฟังเสียงห้องเครื่องนะครับอยากให้ลองทำอะไรก็โทรเข้ามาสามารถ video call ดูรถกันได้เลยนะครับสดๆนะบริษัทเราก็เปิดมา 20 กว่าปีนะครับก็การันตีเรื่องรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอยู่แล้วนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็เป็นลูกค้า walk in นะครับเอารถมา turn นะเพราะว่าเราก็รับ turn รถเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาพร้อมโลโก้ Sigma 4 แล้วก็คาดหลัง Fortuner นะครับ มีกล้องมาให้นะครับมีกล้องมาให้นะครับเป็นกล้อง ถอยหลัง นะครับแล้วก็มีคาดหลังไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับกระจก Toyota แท้ทุกบานนะครับด้านหลังมีตัวสปอยเลอร์ นะครับมีตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับมาพร้อมไฟเบรก นะครับแล้วก็เสาวิทยุ นะครับที่เป็นแบบคีบฉลาม นะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็ ปิดเปิดเงียบนะคันนี้มาจากป้ายแดงนะโตโยต้าธนบุรีนะมาจากป้ายแดง นะครับเดี๋ยวดูใต้ท้องรถกันนิดนึงนะครับว่ารถเดิมๆแห้งๆเป็นยังไง นะครับ นี่ดูด้านล่างนะครับโช้คอัพซ้ายขวานะครับเพลาขับหลัง นะครับแห้งๆเนียนๆไม่มีสนิมเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่า ดูแลอย่างดีนะทำให้เรียบร้อยนะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับพรมพื้นเป็นสีดำนะครับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลพับแขวนสองฝั่ง นะครับแล้วก็มาดูโครงสร้างด้านท้ายกันนะจุดสำคัญสำคัญเลยนะครับสำหรับรถมือสองนะผมให้ดูเมื่อกี้ด้านหน้านะและนี่ด้านหลัง นะครับร่องทางน้ำนะครับเดิมๆ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับในจุดเม็ดอาร์ค นะครับรอยพับ จากซีลโรงงานอะไรต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยหัวน็อตก็ไม่มีขยับนะครับเนี่ยจะเห็นได้เลยไม่มีขยับ นะครับรถตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา ตรงไหนที่มีรอยเราจัดการให้นะเนี่ยดูนะน็อตไม่เคยแกะ นะครับรถเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดเลย นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ต้องบอกว่าสวยกิ๊บๆเลย นะครับสวยกิ๊บๆเลยกับราคา 1,079,000 บาทนะครับกับ All New Fortuner นะครับ 2.4 Sigma 4 สีขาวมุกนะครับเลขไมล์ 105,000 นะไม่ใช่ 150,000 นะ 105,000 นะก็ตีไปไมล์แสนถ้วนแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆ นะครับไมล์ 105,000 นะครับราคา 179,000 บาทฟรีดาวน์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับรถพวกนี้ยอดจัดได้สูงนะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับก็มันจะไปหนักงวดผ่อนเฉยๆนะแต่เราก็ประหยัดเงินตอนออกรถ นะครับกระจกโตโยต้าแท้ นะครับนี่ ทุกบานเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ตัวเบาะก็ต้องบอกว่า รถผ่านการใช้งานน้อยนะครับ จริงๆ น่าจะใช้แค่ 2 คนนะด้านหน้า เพราะว่าเบาะเนี่ยไม่ยุบไม่ยับเลยนะครับรถสวยๆนะครับ เนียนๆเลยอันนี้เราขัดลงน้ำยาอย่างดี นะครับคันนี้เป็น FORTUNER ปี 18 นะครับกระจก Toyota แท้เหมือนเดิมนะครับผมบอกเลยสวยๆนะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับนี่กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ทุกบานนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ 6 ทิศทางนะครับหน้าหลังขึ้นลงนะเอนหลังพับเบาะ นะครับแล้วก็ซอกประตูนะหัวน็อต นะครับไม่มีขยับเลย นะครับใครอยากได้นะตัว FORTUNER คันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับพวกซอกหน้าหลังหน้าหลังอะไรต่างๆเนี่ยดูได้เลยนะครับ รถไม่มีแกะ นะครับ พวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับซ้ายขวา นะครับมีระบบ Cruise Control มาให้นะครับ ตัวนี้เป็น 2.4 Sigma 4 จะมี Cruise Control นะครับ ถ้าเป็นตัว 2.4 ธรรมดาจะไม่มี Cruise Control เนาะนะครับถ้าเป็น 2.8 เนี่ยจะมีให้นะ Cruise Control ก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ ด้านหลังนะบวกลบนะครับสองฝั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวา พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้านเดิมๆนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ สั่งเปิดจากหน้ารถได้เลย นะครับ หน้าจอก็เป็นจอ NAVI นะครับ ที่ใส่ SD card นะ ใส่ตรงนี้ ก็จะมีตัวแผนที่นะครับ ขึ้นโชว์ให้เนาะนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น cool box เหมือนกันนะ มันมีแอร์ด้านในนะครับ มันจะมีแอร์อยู่ นะครับ ตัวแอร์ติดรถคันนี้ก็เป็นแอร์ระบบอัตโนมัติ นะครับ ก็สั่งใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ หน้าตาแอร์ก็จะเหมือนรุ่นตั้งแต่ปี 16 ขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่หมุนนะครับ เข้าเกียร์ ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ เป็น 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับ ก็จะไม่ได้มีหัวคันเกียร์เหมือนตัวหน้าแชมป์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ ที่วางแก้วน้ำที่เก็บเหรียญนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ automatic นะครับ สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็บวกลบ change เกียร์เองได้นะครับ ถ้าใครถนัด manual ก็ใช้ได้ นะครับโหมดการขับขี่ 2 โหมด Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับ เนียนๆนะ สวยๆ 179,000 บาทนะครับ กับ All New FORTUNER นะครับปี 2018 นะครับ 2.4 Sigma 4 ไมล์ 105,000 นะครับ รถต้องบอกว่าสวยทุกตรง นะ สวยทุกตรงไม่มีที่ตินะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับของตัว FORTUNER เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ จริงๆ หน้าตา 2.4 กับ 2.8 อ่ะ มันจะคล้ายๆกัน นะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันต่างที่ CC ของพวก กระบอกสูบแล้วก็หัวฉีดนะที่ขนาดต่างกันออกไป นะห้องเครื่องก็เป็นเดิมๆโรงงานเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนไม่มีแกะนะครับฝากระโปรงด้านบนยังมีแท็กเขียวๆอยู่เลย นะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้ถ้าใครได้ไปก็ สมใจแน่นอนนะครับ ใครที่รอ 2.4 Sigma 4 สีขาวมุกนะครับ วันนี้ผมบอกแล้วว่ามีมาแล้ว นะครับ สนใจโทรเข้ามาเลยนะครับ 07776 นะครับ เดี๋ยวอัปเดตนะครับรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสตาร์ทเครื่องดึงอะไรอยากให้ทำอะไรทำได้หมดนะครับ เรามีรถจริงนะครับให้ลูกค้านะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แต่ว่านั้นมันเป็นคราบดินนะเนี่ยฝากระโปรงโตโยต้าแท้เดิม นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS เดิมครบหมดนะครับ catalytic นะตัวบนอยู่ครบฝาวาล์วไม่มีเปิด นะครับตามคอนเซปต์เลยนะครับรถสวยรถดีนะครับรถมีคุณภาพก็ติดต่อผม 062-640-7776 นะครับ แก้มข้างนะตรงคานรถนะ ตรงตัวถังรถนะครับเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่ารถเดิมๆมากนะตรงพวกตัวถังรอยต่ออะไรต่างๆนะครับขาล็อกไฟหน้าเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ LR นะครับ เดิมครบหมด นะครับ โหยสวยมากนะ 2.4 ขับ 4 ปี 18 นะครับ จริงๆโฉมนี้นะ สวยประหยัดนะ ถ้าใครอยากได้แบบเอาไปทำเป็น Legender ก็ไปทำได้เลยนะครับ แค่แปลงกันชนหน้านะ มันก็เป็น Legender แล้ว นะครับ ขับแต่ข้างนอกนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่ารถเราเป็นรุ่นอะไร นะครับ ซีลทางมะพร้าวทุกอย่างเดิมครบโรงงานนะครับ สายไฟมีให้หมดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับ กึ่งน้ำกึ่งแห้งเป็นของยูซ่า นะครับขั้วแบตไม่มีขี้เกลือนะครับ มีพวกกล่องฟิวส์คอยตัดไฟอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับโครงสร้างตัวรถนะ ผมบอกเลยว่าการันตีนะครับ100%รถเดิม นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะ TOYOTA FORTUNER 2.4 Sigma4 นะครับ ปี 2018 สีขาวคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ ผมถ่ายรูปไว้เสร็จแล้วนะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบจองไว้ก่อนนะครับ โทรเข้ามานะครับ 062-640-7776 นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ